ปลาตัวแดงๆครับ อ้วนตุ๊บเลย สวัสดีครับ เจอกับน้าทีตอนเช้าอีกแล้วเนาะ เช้านี้ก็มาเที่ยวกันที่นี่เหมือนเดิมนะครับผม ดูภาพมุมสูงกันก่อนนะครับผม นี่ก็มี อุปกรณ์ช่วยนะครับผม นู่นครับขึ้นไปยอดยูคาเลยครับผม อุ้ยไปทางไงวะ ออกข้างเหรอ นี่ก็มาดูวิธีที่ถูกต้องเนาะกับเจ้าของปืนเลยครับนี่ เขาทำคล่องกว่านะผมไม่เคยใช้แบบนี้ส่วนมากก็จะใช้ตัวนี้ครับผมตัว Red Dot ตัวนี้เนาะ ก็นี่ครับดู วิธีการใส่เชือกเนาะ ใส่เชือกมันก็จะประมาณว่าแต่งตัวช้านิดนึงครับผมปืนศูนย์นะ โอเค ความปืนลงดินนะครับเวลาขึ้น นี่ครับดูพี่เขายิงโอ้โหยกเป็นโดรน นี่ครับดู ยิงโอ้โหยกเป็นโดรน เนี่ยครับผมความปลอดภัยของปืนเนาะมันก็มีวิธีของมันอยู่นะครับผมไม่ใช่ว่าจะอันตรายไปหมดทุกอย่างเนาะรู้จักใช้รู้จัก เล่นนะครับมันก็ เป็นคุณไม่เป็นโทษครับผมโอเคยังไงก็เดี๋ยวไปดูยิงปลากันนะครับผมนี้ ต้องให้พี่ยานำทางครับเป็นไกด์วันนี้ แกจะพาไปไหนบ้างเดี๋ยวตามดูกันในคลิปเลยครับผมไปกันเลย
เอาไว้ตรงกลางโป๊ะเชะ โอ้โห เอาไว้ตรงกลางโป๊ะเชะ โอ้โห
เขายิงกันแบบนี้นะครับปืนศูนย์เนาะ
เดือดร้อน ยืมปืนที่บ้านแล้ว เดือดร้อนยืมปืนที่บ้านแล้วเอากระบอกสวยมาเล่นเลยทีนี้กระบอกสวยมา เด็ดขาดเลยทีนี้ เอาตูดดิเข้าไหม
เข้าข้างหน่อยหนึ่ง ถากๆไป ไม่เป็นไรครับก็โอเคเนาะปืนศูนย์
โอ้เข้าเลยนะก็โอ้
ต้องใช้ความชำนาญนิดหนึ่ง ปืนศูนย์ก็จะมีพิเศษนิดนึงเนาะก็คือ ของเขานะครับก็จะมี ร่องนะครับผมร่องเนี่ยฝังเชือกลงไป ในร่องแบบนี้นะครับผม ก็คือจะเป็นเทคนิคของเขาเนาะให้มันลอด เจ้าตัวศูนย์หน้าตัวนี้ครับผม ให้เชือกมันลอดไป ก็จะมีร่องครับผม จะพาดปีกได้ไหมผมไม่เคยนะครับไม่เคยใช้ก็ใส่ร่องของเขาเนาะ ตามที่ แบบฉบับ เขาเป็นมาแบบนี้เนาะ ฝังเชือกลงไปในร่องนะครับ เชือกมันจะจมลงไปอยู่ในร่องพิเศษตัวนี้นะครับที่ทำขึ้นมาเป็นพิเศษตัวนี้เนาะ นะครับผมลูกก็จะทับเชือกไป ครับผมนี่ก็ล็อกละ แล้วก็มาเก็บสายครับผม เทคนิคเก็บสายก็จะ พิเศษนิดนึงนะครับ นี่ครับผมก็จะเป็นตัวล็อกเนาะตัวนี้ก็จะเป็นจุดล็อก ที่จะมาล็อกกับตัวเดือยตัวนี้นะครับ มีเดือยสองเดือยเข้ากับรูนะครับผม ตัวล็อกเราก็กดตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นกันกระบอกตัวนี้หลุดออกไปเนาะกดลงไปแบบนี้ครับผม เราก็กดแล้วก็ดึงขึ้นมาข้างหน้าครับ โอเคตัวนี้มันก็จะมาอยู่ตำแหน่งล็อกคือดัน เอาไว้แน่นครับผมเนี่ยอยู่จึกเลย ปลาใหญ่ปลาอะไรกระชากก็โอกาสหลุดก็ไม่มีครับผม แล้วก็มาไล่สายเนาะให้มันอยู่ในตำแหน่งที่มันควรจะอยู่นะครับก็คืออยู่ในร่องตรงนี้ครับผม อยู่ในร่องตรงนี้ แล้วก็มาเก็บสายที่เหลือนะครับ สายที่เหลือเราก็เก็บให้มันตึงพอดีครับผมอย่าให้มันเหลือออกมามันจะไปพันอะไรต่ออะไรได้เนาะ ถามว่ามันตีกลับไหมสาย PE นะ สาย PE ไม่มีตีกลับนะครับ สาย PE จะมีก็แค่ ขาดครับผม ถ้ายิงจะเป็นกรณีลูกติดลูกกระชากอะไรก็ช่างนะครับ สาย PE จะขาดไปเลย แต่ถ้าเป็นสาย N สาย N นี่โอกาสเด้งกลับมีสูงครับผมเพราะว่าสาย N มันยืดหยุ่นเนาะ ก็กรณีที่ใช้สาย N นะครับมันจะดีดกลับได้เพราะว่าสาย N มันยืดหยุ่นเนาะบางคนก็จะใช้สาย N เส้นใหญ่ๆนิดนึงเวลายิงปลาใหญ่อะไรเงี้ยครับเกิดไปมีเหตุ ไม่คาดฝันนะครับเกิดไปติดไปสะดุดอะไรสาย N มันไปสุดแรงครับผมปื๊ดออกไปแล้ว ด้วยความที่มันยืดหยุ่นแล้วเส้นใหญ่นะมันไม่ขาด มันก็จะตีกลับดีดกลับมาด้วยแรงดึงกระชากกลับของสาย N นะครับ ตัวนั้นก็อันตรายนิดเดี๋ยวนี้ คนยิงปลา รุ่นใหม่ๆนะครับรุ่นใหม่เลยหรือว่ารุ่นเก่าทุกคนนะครับก็เปลี่ยนมาใช้เป็นสาย PE กันหมดแล้วครับผม เพราะว่า PE นี่ก็คือมันไม่มีการยืดหยุ่นเนาะถ้าคือพลาดหรือว่าสะดุดอะไรขาดมันก็ขาดไปเลยครับมันจะไม่มีโอกาสที่จะเด้งกลับมาหาคนยิงแน่นอนครับผมสาย PE เนาะปลอดภัยกว่าสาย N ครับ นี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆเนาะการใช้อุปกรณ์ครับผมอุปกรณ์ยิงปลาตัวนี้ครับ นั่นก็เป็นอุปกรณ์ที่ไม่ผิดกฎหมายเนาะ ก็ ใช้กันได้แต่ว่าก็ต้องใช้ด้วยความระมัดระวังเนาะ เด็กๆอะไรเงี้ยครับก็ควรที่จะมีผู้ใหญ่อยู่ด้วยนะครับเวลาใช้งานนะ นี่ครับเดี๋ยวเราก็ไปดูปลาแล้วกันครับผมว่าวันนี้จะมีปลาอะไรมาบ้างเนาะ กับปืนตัวนี้ครับผมไปตามดูกับน้าทีแล้วครับผมไปกันเลยครับนี่ก็มาดูเจ้าตัวนี้บ้างนะครับผมก็เป็น red dot เนาะ ก็สะดวกนิดนึง ก็คือ ปรับตั้งซ้ายขวา สูงต่ำนะครับผมปรับได้ ก็ ค่อนข้างสะดวกครับผมปรับได้ง่ายติดตั้งเวลาขึ้นสายอะไรจะไม่เหมือนกับ ปืนศูนย์ครับเพราะว่าสาย PE ก็จะพาดมาที่ปีกตรงนี้เลยครับเราไม่ต้องฝังสายลงไปในรางเนาะ เพราะว่ามันไม่มีตัวศูนย์ปลายนี้ให้มันต้องรอดครับก็คือสายมันจะเป็นอิสระครับผม สายพาดมาที่ปีกได้เลยฮะเวลาสายตึงก็ม้วนเราจะไม่มีตัวยัดลงไปตรงนี้นะครับ นี่ก็ขึ้นยางแบบนี้ครับผม ขึ้นยางก็เน้นความปลอดภัยนะครับ ช่วงเนี้ย ปลายอาจจะขึ้นฟ้าได้นะครับ แล้วก็อย่าหันไปทางคนนะครับผม เวลาขึ้นยาง ก่อนที่จะเกาะที่เงี้ยงตัวนี้เนาะเกาะที่ลูกดอกเนาะ ขึ้นมามันต้องใช้แรงครับผมหลังจากนั้นเราก็กดลงได้ครับผมเนี่ย กดปลายลงไปที่ดินครับ แล้วก็พยายามเอาปลายชี้ลงดินตลอดเวลาเนาะตอนพร้อมที่จะยิงเมื่อไหร่เราถึงจะยกขึ้นมาครับ อย่างนี้ผมก็จะยิงตัวนี้ครับผม ก็มามันจะมีระดับ เปิดไฟเนาะเปิดจุดสีแดงๆนะครับ มีระดับ1 ถึง 11ครับผม ลองดูครับ ครับผม ก็ <laughs> มันพอได้เนาะติดมันง่ายครับไวไวนิดนึง ครับผม ตอนนี้ก็เป็นลูกดอกของน้าหนึ่งนะครับเป็นลูกเงี้ยงเดียวเนาะเงี้ยงเดียวเงี้ยงหลังเงี้ยงเดียว แล้วก็เวลามัดลึกขึ้นมานิดนึงครับเพื่อที่จะเป็นตัวล็อกปลาไม่ให้ปลาหลุดนะครับ แต่ว่าเงี้ยงหน้าไม่มีครับผม เงี้ยงหน้าเกลี้ยงไปเลยเวลาปลามามันก็จะขวางขัดตัวปลาไว้ครับ เวลาใส่ลูกก็ใส่ลงไปเลยครับผมดันเข้าไป ให้มันดัง กึ๊บครับดังแก๊กอะไรก็แล้วแต่จะเรียกเนาะให้มันดังแล้วกันครับ ก็ไล่สายง่ายกว่าปืนศูนย์เนาะ ใส่ลงไป นะครับผมสายย่อนย่อนนะครับสายย่อนแล้วก็หมุนตัวนี้ได้เลยครับ หมุนให้สายกระชับ ขึ้นมา นี่ครับผมก็จะมีจุดสีแดงๆแบบนี้นะครับข้างในกล้องเนาะ จะมีจุดแดงๆคอยช่วยเล็งครับผมปรับสูงต่ำซ้ายขวาได้ครับผม เวลาขึ้นยางก็เหมือนเดิมครับ ดึงมานะครับใช้แรงเยอะก็ปลายชี้หน่อยไม่เป็นไรแต่ว่าอย่าหันไปทางคนแล้วกันครับ ก่อนจะเกาะนะครับ กดปลายลงไปเงี้ยครับ ปลายก็จะอยู่ต่ำละ โอกาส ฝึกให้เป็นนิสัยนะครับใช้ปืนยิงปลาให้เป็นนิสัยแบบนี้ครับผม ปลอดภัยแน่นอนครับ เข้าตูดเลยครับ นี่ครับผมเข้านี่เลยครับเข้ากลางเลยเนาะศูนย์กลาง แล้วก็ไปดูปลาครับว่าวันนี้จะได้ปลาอะไรบ้าง <laughs> หรือว่าแม่นแต่ขวดครับปลาไม่แม่นไปตามดูกันครับ ไปกันครับขอบคุณครับขอบคุณ แล้วก็ เก็บสัมภาระเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวไปยิงปลากันครับ ไม่โดนอ่ะ เอายังอยู่พี่ เอาไม่โดนเฉยเลย มันยิงขวดนะแม่นจังเลย <laughs> เรียบร้อยแล้วครับผม เปลี่ยนมุมยิงเมื่อกี้ มาที่แรก ยิงไม่โดน มาโดนรอบนี้ครับ เป็นปลานิลตัวเปิดเกมวันนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็เป็นไซส์สวยนะครับผมไซส์ปลาแดดเดียวเนาะ กับส้มตำเนี่ยอร่อยอร่อยครับ ใช้ได้อยู่ ปลานิลครับลงลึกไปแล้ว เมื่อกี้ลอยสูง รอมาพักหนึ่งแล้วครับพี่ยาโทรมาบอกว่าข้างนอกมีตัวเนาะเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันครับ โอ้ยปลาอยู่นู่นเดี๋ยวหันมาเจอพอดีเลย ขอสักตัวหนึ่งก่อนครับ นู่นครับผมหันมาเจอปลาฝูงพอดีเลย ขอตัวนึงก่อนที่จะไปเนาะพี่ยาโทรมาเรียกเมื่อกี้ครับ ว่าข้างนอกมีตัว โอ้ปลาหลบไปอยู่นู่นเป็นฝูงไม่เห็นมัวแต่จ้องตรงนี้ครับ ปลาหนีไปอยู่นู่น โอเคครับเดี๋ยวได้ตัวนี้ขึ้นมาเสร็จเราก็ ไปข้างนอกกัน ตามแก๊งเลาะไปเรื่อยไปครับ สายสวยครับผม ปลาอ้วนๆเลยครับไปข้างนอกกัน ตามพี่ยาไป โดนแล้วครับผม ยางหลุด จาก ตัวล็อกพอดีเลย ตัวนี้หนักอยู่ครับดิ้นหนักอยู่ หนูพี่ยาโทรมาตามแล้วครับ ฮัลโหลครับพี่ กำลังปั่นปลาอยู่เดี๋ยวไปแล้วตัวนี้ขึ้นไปแล้วปลานิลใหญ่ขึ้นมาพอดี เลี้ยว
ตรงนั้นนะโทรกอไผ่ตรงกอไผ่นะ
ใช่ใช่ตัวใหญ่ผมยิงไปสองรอบไม่โดนเพิ่งจะโดนเมื่อกี้ตัวใหญ่อยู่
มันปลามันล่องไงมันมีอยู่นะ
ครับครับ
ปลาตรงออกมาเสร็จแล้วพี่ก็เลี้ยวซ้ายหาต้นไม้ขึ้น
ครับครับครับของใหญ่เลยใช่ไหม ครับผม พี่ยาโทรมาตามพอดีเลยครับตามออกไปข้างนอกกัน เดี๋ยวได้ตัวนี้เราก็ตามแกไปดูเลยตรงนู้นน่าจะมีปลาใหญ่ครับตรงนี้ก็ไซส์ประมาณนี้แหละเนาะ ไซส์แบบว่า ปลาแดดเดียวแต่มันก็มาเรื่อยๆนะ อยากออกไปก็อยากออกครับแต่ปลาก็ยังล่องอยู่ เดี๋ยวตามดูต่ออีกสักตัวแล้วกันครับเดี๋ยวค่อยไป ลงไปซะแล้ว เดี๋ยวรอครับผมรอนิดนึงรอนิดนึง มันขึ้นตรงนู้นครับผมมัวแต่จ้องตรงนี้ ปลาขึ้นอยู่ตรงนู้น หันปืนไปมันก็ลงแล้ว เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะขึ้นอีกแล้ว เดี๋ยวรอตัวใหญ่ ปลาขึ้นอยู่ตรงนู้น 12 นาฬิกา เดี๋ยวเลือก ดูไซส์ก่อนครับให้ไซส์ใหญ่ขึ้นมาก่อนนะตอนนี้มีแต่ไซส์เล็กครับ ไซส์ใหญ่เห็นอยู่ลางๆน่าจะอยู่ลึกกว่า โดนหรือเปล่า โดนหรือเปล่า สายนิ่งมากเลย สายไม่วิ่งเลย เป็นฝูงครับ ไซส์ใหญ่ๆ เห็นพี่ยาบอกว่าให้ใจเย็นครับ <laughs> รอไซส์โล โอ้โห
เอาขึ้นมาเมื่อกี้ในอึ้งเลยนะ หนาปึ๊กเลยนะพี่ทีนะ
ครับ
ดูมันมาเลยน้ำเอียงข้างเลยมา เอียงแผล
ลงหมดแล้วเดี๋ยวรอชุดใหม่ครับ หนีออกไปฟากผัก
หาพี่ทีด้วยนะ กลับลำให้เลยนะกลับลำด้วยนะย้อนกลับด้วยนะ
ตัวที่วิ่งกลับหลังไว้นู่นนะ
นั่นน่ะตัวนั้นใหญ่ด้วยนะ
เดี๋ยวมันไปไกลแล้วเดี๋ยวรอตัวใหม่
เอาจ้าคุณนี่นะ
ทันหรือเปล่า เหมือนลูกดอกไปไม่ทันปลา โดน โดน สายวิ่งแล้ว เออ เออยอ เออเออเออ โดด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  เสี่ยวก็บอกหลุดมือจังเลยดิ้นแรงขนาดนี้ ตัวเดียว ของพี่ยาใหญ่กว่านี้หลุดไปนะ <laughs> ครึ่งโล4 ขีดครึ่งโล โดน โดน โดนครับวิ่งแล้ว ยกเผื่อคืบนึงอ่ะ ยาซ้ำให้หน่อยดักหน้าให้หน่อยพี่ <laughs> วิ่งปี๊ดเลย แน่นอนพี่ <laughs> คุยหน่อยนานๆจะได้สักตัวหนึ่ง <laughs> เอาทำไมเบาจังเลยปลาวิ่งย้อนเหรอ มันวิ่งย้อนเหรอ
มาอย่างนี้วิ่งมาถึงนี่แหละเมื่อกี้อะไรอย่างนี้แหละ มันเข้าไปใต้พุ่มไม้หลุดแค่นั้นแหละ
ไปครึ่งโลครับ ปลาอ้วนเนี่ย เต็มมือเลยครับ เข้าถุงไป ตัวใหญ่ยังไม่ขึ้น เป็นฝูงเลย รอดูตัวท้ายครับใหญ่ ลงลึก เอาตัวนึงแล้วครับ นิ่ง นิ่มซิ่งนิ่มซิ่ง มายังลึกเลยครับ มายังลึกเลย จะไหวไหมเนี่ย มันลึกมาก มีตัวใหญ่ไหมเนี่ย เอาตัวไหนดี ลงลึกหมดเลยครับ เห็นเงาลางๆ เมื่อกี้พี่ยายิงไอ้โดกดกล้องไม่ทันไม่ได้กดเลย โอ้ยถ้ามันทันนะมันได้ช็อตสวยมากเลยนะพี่ มองแทบไม่เห็นเลย ใช่ไหม ใช่ก็มาลึกมากเลยนะ โดน โดน วิ่งแล้ว แต่มันวิ่งทื่อๆยังไงไม่รู้นะ ใส่โดนจุดสำคัญ โอ้โห โอ้โห กระชากหลอดแทบหลุดมือ ตัวของพี่ยาหรือเปล่าเนี่ยแดงๆเนี่ย โดนเหงือกเหมือนกันเลย สวยอ้วนครับปลาอ้วน ปลาตัวแดงๆครับ อ้วนตุ๊บเลย โอ้โหแล้วผักนี่มา ขวางอีก โดนด้วย โดนฮะ เอา <laughs> เอาปลาก่อนเอาปลาก่อน ยิงครับตัวใหญ่ดูวิ่งครับวิ่ง ถ้าหลุดโอ้ยพี่โดนมินนะ โดนมินนะ ต้องยิงหางแบบพี่รุดบอกอย่างนี้ นี่ของพี่ยาครับพี่ยาเป็นคนยิงตัวนี้ เฮ้ย โอ้ยตกใจหมด นึกว่าล่วงหมดแล้ว ถ้ายิงหางตั้งแต่3ตัวแรกก็ไม่หลุดหรอกพี่ <laughs> เรียบร้อย สำเร็จแล้วครับของพี่ยานะยิงหลุดไป3ตัวเลย ครับผมคลิปนี้ก็เจอลมแล้วนะครับยังไงก็ต้องขอ ปิดคลิปไว้แค่นี้ก่อนเลยเนาะเดี๋ยว ฟ้าก็ครึมๆอาจจะมีฝนลงมาครับ ยังไงน้าทีก็ต้องขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับผม ฝากกดติดตามช่องยิงปลากับน้าทีด้วยนะครับให้กำลังใจเนาะ เดี๋ยวก็จะได้หาคลิปมันๆมาลงให้ดูใหม่ครับผมคลิปนี้ก็ ปลานิลล้วนๆเลยครับคลองบ้านกุ่มครับผม ไปเจอกันต่อใน EP หน้านะครับผม สวัสดีครับ